กันเองกันเอง
ผมนายผมนายเดี๋ยวมันฟันครับ
ผมนายสมบัติบุญครับ
จำได้จำได้ จำได้ที่ล่มหมดเลย
สำหรับ
เอา มึง
ก็ขอเชิญ คุณทุกคน ให้ รายละเอียดเลยครับ
สำหรับเครื่องปั่นแห้งพลาสติกของพวกเราถุงพลาสติกของพวกเรานะครับมี
ไหนไหนครับเป็นแบบไหนครับ
สเก็ต
รูปผมยังไม่ได้รับมาเนื่องจากคอมผมเจ๊งครับส่งเทียมอยู่ศูนย์วิเศษนะครับผม
เขาเพื่อนเดี๋ยวได้จิตก่อนผมเดี๋ยวอยู่
โอ้ไปถามร้านดิ เอามือเลยครับ
สเก็ต
อะไรนะครับ
สเก็ตเป็นชิ้นก็ได้ครับ
อะไรนะครับเขาคุยกันเขา ทำงานอยู่ครับ
สเก็ตแต่ละชิ้นเลยครับ
ครับครับครับทำอยู่ครับ
อธิบายเลยครับคนอธิบายกันเลยครับ
จะเบิ่งสมพศสเก็ตอ่ะ
อธิอธิบายเป็น
สำหรับเครื่องปั่นแห้งพลาสติกของผมมีอยู่สี่ชิ้นใหญ่นะครับสี่ชิ้นหลักๆเลยคือมีหนึ่งโครงเครื่องสอง โครงปั่น โครงปั่นนะครับแล้วก็โครงแล้วก็ฝาก็
เอาเต็มเดียวเลยโบ
ตัวสายพานครับ
โบ เอาเต็มเดียวเลยโบ
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
เอาแต่เส้นเดียวเลย
สำหรับที่นี่นะครับ
เนาะยุ้ยมึงเป็นไร
โครงเครื่องครับ กรรมวิธีการผลิตโครงโครงเครื่องนี่ครับคือโครงเครื่องครับผม
ลักษณะ
โอ้เป็นตาแข็งแรงดีนะเนาะ
สเก็ตพอก็แม่ผู้ปกครองเด็กฉากผลิตครับ
ผู้ประกอบไปที่เป็น
เด็กฉากมาตรฐานคือห้าสิบคูณห้าสิบหนาห้ามิลครับ
เนี่ย
เข้าใจครับเด็กฉากห้าสิบคูณห้าสิบหนาห้ามิล
ครับผม
อย่าฝึกครับ เรียนมาแล้วครับ
ห้าสิบนิ้วจ้ะห้าสิบเซน
อ่า
ห้าสิบเมตร
เป็นมิลสดอกห้า
เห็น ชิ้นที่หนึ่งครับจะแยกออกเป็นหกชิ้นใหญ่ เออหกชิ้นใหญ่นะครับผมก็มีกรรมวิธีการผลิตก็ มีมาตรฐานก็ตัดเป็นเหล็ก ตรง ตรงนี้นะครับผม
มาครับไม่ถึงเขาได้หรอ
ได้ได้ได้
ช่วยอย่างเดียว
นี่ครับมีชิ้นหนึ่งมีสองชิ้นครับชิ้นที่สองก็มีการตัดเหมือนเดิมนะพวกผมจะแกะลักษณะแล้วก็ตัดครับ
ครับผม
ชิ้นที่สามครับมีสี่ชิ้นครับตัดเหมือนเดิมครับ
กระบอกนี้คือส่วนของอะไรของอะไร
เป็นส่วนของ เสาโครงเครื่องครับผม ชิ้นที่ชิ้นที่หนึ่งจุดสี่ครับผมก็ตัดเสารูตามเดียวมีทั้งหมดสองชิ้นครับผม
พี่ลองพี่ลอง ไม่เชื่อเราไม่เชื่อเราไม่เชื่อเรา
ก็มารยาทของเราเลย
บอก
ตะมูตะมู
ตอนอยู่ตรงไหน
ครับผมครับคุณครูครับ
เอ้าทำไมใครไม่มาถ่ายอยู่ด้านนู้นใครถ่าย
ชิ้นที่ห้าก็วัดขนาดตัดเหมือนเดิมครับมีหกชิ้นครับผมชิ้นที่หกก็ขนาดตัดอยู่ตรงนี้ครับเป็นเป็นฐานสำหรับวางมอเตอร์ครับผม
ทำอะไรเนี่ย
แล้วแล้วส่วนที่เป็นขาตั้งมอเตอร์ไม่มีขึ้นเลย
พัดเรา
เดี๋ยวมันติดกับพื้นครับ
อ๋อ
พัดเลยไม่พัดมากได้เลยได้ได้เกีย
นี่นะครับนี่เราเป็นฐานวางมอเตอร์ครับผมเราจะวางมอเตอร์บนเหล็กฉาก
นี่อะไรน้ำเหรอ ฮะ
เพราะว่าเหล็กฉากมันมีความสูงจากพื้นอยู่แล้วห้าห้าสิบเซนนะครับเราจะ
น้ำลอย
บ้าน
วางมอเตอร์ลงไปเลยครับ เข้าใจไหมครับ
แล้ว บ้านติดกับพื้นเลยใช่ไหมครับ
ไม่ติดกับพื้นครับติดกับเหล็กครับ
เฮ้ยมากหลาย
อ๋อเครื่องนี่ที่วางไว้ผมเนี่ย
เอาไว้บนพื้นเลย
ไปพื้นวะเออ
วางไว้บนพื้นครับ แต่มอเตอร์ของเราไว้วางไว้บนพื้นปูนเราจะวางไว้บนเหล็กฉากเป็นฐาน
คือมันยกขึ้นมาอีกยังไง อะไรยุ้ยอะไรของเนี้ย
ตรงนี้เป็นตัวที่วางมอเตอร์ตรงนี้ครับขยายออกมา
ไม่ได้เออ
ไม่รู้
ที่ผมไปดูด้วย
สำหรับผมมาผมมาผมมาผมอันคุณเลยอันคุณเลยอันคุณอันคุณ
มีหน่อยไหมมาตรฐานอ่ะมีไหม เออวางเด็ด
นี่เราพูดหมดเลย สำหรับกรงกรง วัตถุถุงพลาสติกก็จะปั่นให้แห้งนะครับผมเพื่อผม
กินไหม
เจ้าของน่ะกินใจ
เก็บน้ำมัน
เก็บปากเหมือนไม่มีเด็กเก็บไปเก็บไปเก็บมา
ของบอกว่าซื้อมันอย่างใจเขาจะ
เออแล้วใส่ที่เก็บไหม
ทอดอย่างทอดมัน
มันปลามันหมูอันนี้มันเป็นมันหมู
ถ้าบอกไม่ทันผมเห็นรถจริงๆนะครับ
ไอโซเนี่ยเออ
ถ้าไปอยู่สแถนั่นไงเงินล้านเงิน
สำหรับกรงพลาสติกก็มี
สิบล้าน ไม่เกี่ยว
เราจะ
ตอนเทอมแรกมาเรียนมาเสือเราเขียน
ให้ชื่อว่ากรงพลาสติกเป็นชิ้นที่สองครับเป็นชิ้นห้ลัก
เขียนเขียนอู เขาไปเห็นเป็นเรื่องได้
แล้วก็จะแยกออกมาเป็น ทั้งหมดเจ็ดชิ้น ย่อย
เราจะได้กำไรหลายอยู่ไหน
ก็ชิ้นที่หนึ่งของ
ก็ได้พวกนี้มัน
ชิ้นที่สองจุดหนึ่งก็มี
แค่ติดแต่ พ่อผมอะจำกัดแค่ติด
ก็วัดขนาดตัดแล้วก็ตัดแล้วก็เชื่อม
แต่ว่าเราเหมาอีกอย่าง
คือตรงนี้มันจะเป็นวงกลมครับผม จะดัดเหล็กจะดัดเหล็กข้อวงกลมแล้วก็เชื่อมไว้ครับ
ใช่
เหล็กนี่เหล็กกวางเหรอ
กลวงกลวง
วาง
กลวง
เหล็กท่อครับ ถ้าท่อไม่กลวงมันจะน้ำมันจะวิ่งได้ไหมครับ
เหล็กถอดแบบเป็นบอล
มันก็วิ่งมาข้างท่ออยู่
คือคือคืออะไรครับ คุณใส่อะไร คืออะไร
หลอดปั่นได้ครับ
กระดาษมันเกิดขึ้นไงอยู่นะ
หลอดปั่นได้เดี๋ยว
โอ้ยขออนุญาตมึก
โอ้โห
คอเกาเลย
มึกใส่คอเขา
หลอดได้เลย นี่มีอยู่เหมือนของเขาวะเนี่ย ไปกันไปกันไปกันหายใจ
โอ้แตก
ย้ายใครย้ายใคร
อะไรแหลมตำเรียนเรียกว่าไหนกัน
วัดดา
เว้ยเป็นเมืองข้างในก็ไม่รู้นะ
ชิ้นที่สี่แล้วก็วัดขนาดตัดเหล็กเป็นเหล็กเป็นเหล็กแท่ง
ยกกระเป๋า
ผู้ Present มาไปไหมครับ
ยกกระเป๋าก็ลงไปบ้านเขาเลย ตั้งไว้มา
วันดูไหมเนี่ย ที่ไป
เจ้าของบริษัทเอง
ในผ่านตรงกลางนะครับ
วัดที่เรียกที่เรียก
มึงวาดเป็นไฮโซแล้วก็เรียกอยู่
เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่เมื่อไหร่
โอ้ยหิวเขา
กลัวขีดเส้นเดียวมันแล้วนะ
จริงเลยครับ
สำหรับชิ้นที่สี่ครับมีแปดชิ้นก็คือเป็นเหล็กที่เราตัดทำวงครับนี่ครับ
ลอง
มีสองด้านก็เป็นแปดชิ้นครับ
เนาะ เยื่อ ทำเป็นเยื่อที่ละรายงานไป
สำหรับชิ้นที่บอกว่าวัดขนาดตัดแล้วมันมีทั้งหมดสองชิ้นครับ เหล็กสี่เหลี่ยมครับ
สี่ชั่วโมงเดียว
ก็จะ
เขียนสี่ออก
เอาเหล็ก
เขียนไม่ได้พบสั่ง
ไปไป
เบิ่งก็ได้ไหม
เออ
ชี้ไว้ชี้ไว้อุ้ย
ยืนมาทำอะไร
ตรงนี้ครับ
ชี้ออกมาเราเขียนไปคือที่จะคบทาง
เออ
แต่อาจารย์บอกว่าอยากส่งขึ้นหนีจักเสีย
แล้วก็ชิ้นที่เจ็ดของเราก็จะเป็นตาข่ายครับเราก็จะตัดตาข่ายเป็นตาข่ายพลาสติกครับ
เขาดี
ก็ชิ้นที่สามก็เป็นประตู
ใส่มันเลยใส่มันเลย ลีลาอยู่ที่หลังโล
เอากิ่งเดียวเลย
ประตู ประตูก็ว่าผมเลย
เออใส่มันเลย
ชิ้นที่สามจุดครับก็ตัดแล้วก็ดัดนะครับดัดให้เป็น
ลีลา
วงเอ้ยให้ให้เหล็กโค้งอย่างนี้ครับก็จะได้เป็น
มาถึงเราเนี่ย
วัสดุเท่าวงกลมของกลมนะครับเป็นประตู
อยาก
สองครับ
ดูเป็นงานอะไรแล้ว
สามจุดสองครับก็วัดขนาดก็มาตัดเหมือนเดิมครับ เนี่ยครับมีทั้งหมดสองชิ้นครับ
ที่เลย
ก็แกนของตัวประตูนะครับ
ข้อมูลเดี๋ยวผมไม่ได้ได้ดี
สามเอาวัดขนาดแล้วก็ตัดตาข่ายใส่บานพับแล้วก็ปูนะครับก็เราจะใส่ตาข่าย
จะบอกเราเก็บไว้ได้ดี แค่นี้
เราจะใส่ตาข่ายประตูแล้วก็
เราเราลงไม่ โดนเนาะ
สี่บานพับ
เอาเท่าในแดง
แล้วก็ตะปูที่ไว้นะครับ
เอาเที่ยงในแดงเอาเท่าในเที่ยง
ขีดเส้นสามรอบครับ
ถ้าไปเที่ยงอ่ะ
เที่ยงได้ครับกี่ชั่วโมงเองกี่ชั่วโมง
ถ้าจะไปลงที่หมอมันหรือว่า
ไม่ไม่ยากเหมือนกัน ที่อยาก เราไปดู
ฝาสำหรับชิ้นที่สี่ฝาครอบของเราก็จะมีสี่ชิ้นย่อยนะครับคือหนึ่งเราก็มีการผลิตชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่งก็ตัดแล้วก็ดัดนะครับตัดให้เป็น โค้ง อย่างนี้ครับเพื่อจะได้เอามาครอบตรงนี้ตรงนี้ตรงมอเตอร์แล้วก็สายพานเพื่อป้องกันอันตรายนะครับผม
ใน
แล้วก็ที่สองก็ตัดตัด ตัดเป็นแผ่นนะครับหนาประมาณห้าถึงสองมิลลิเมตรนะครับ ด้านนี้
ตอนนี้
นี่ครับ
ทำเป็น body ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เออ
ก็มันเป็นฝาครอบครับ
เออ
ไม่เชิงเป็น body ถ้าเป็น body ก็ต้องใส่ลำโพงใส่ลำโพงด้วย
body ฝาครอบเนาะ
ตามว่าขนาดเหล็กก็สีก็ทำมันเลยครับ
หนาวไอ้ตาแก่เลยที่ผมไปสวนแย่เลยละเอียดกว่า
แล้วนี่ได้ให้ยังก่อน
สำหรับ
ก่อนเลย
สำหรับการประกอบให้เป็นตัวเครื่อง ปั่นแห้งถุงพลาสติกนะครับผมก็
เดี๋ยวคุยไป
เราก็ หนึ่งเราได้ตัวเครื่องมา ก็จะมารอแล้วก็ สองเราจะนำชิ้นที่ชิ้นที่สองกับชิ้นที่สามมาประกอบกันก่อนคือตัวกลมแล้วก็ประตูไปประกอบกันก่อนครับแล้วก็จะนำมาประกอบกับชิ้นที่หนึ่งซึ่งเป็นตัวโครงเครื่อง แล้วเราจะนำชิ้นที่สี่คือฝาครอบนำมาประกอบกับตัวนี้ครับ
มาประกอบ
ภาพประกอบ
ประกอบ
เลยภาพประกอบ
วาดต่อโครงสร้างเลยโบ วาดต่อโครงสร้าง เอากูวาดต่อโครงสร้าง
อยากถามว่าเดชพลมาทำอะไรครับ
เดี๋ยวคนเขาเป็นคนจับครับ
อ๋อ
ลายมือก็ดีที่สุดในกลุ่มครับ
แล้วแล้วไอ้ไอ้ที่ที่ครับ
ผมครับ
เจ็ด เจ็ด
มึงทำอะไรมีกูถามหน่อย
นี่ก่อน
มึงระวังล้มนะมึง
แต่เป็นเจ็ดใช่ไหม
มึงเห็นไหมแอร์ ลงแอร์มึงล้ม
แอบเบ้าจ้ะ
แตกตายห่า
มาแตก น้ำมันแตกไต
ใจมังไว้โอะไร
เอา
ห่วย
ถ้าถ้าพ่อบอกผมว่า
เออมึง ไอ้ เอาพยายามจะให้มันสมดุลเดียวไป เดี๋ยวล้มตายหาเดียว
กลางขาพอประมาณเยอะ
โอ้เขียนแตกต่างอีกแล้ว
อืม หนาไปดิแข็งอยู่
แขนนั่งที่หน้า
เฮ้ยว่าขอน้ำลืมตาเกม
ก็ดีใส่ครับ
ถ้ากับโบก็อัปเดตนะได้คลิปอัปเดตได้เขาใช้ชุดในอยู่เนาะ
รุ่นใหม่เขาบ่มีเขาบอกมาท่ายันคนของ
นี่ครับคือภาพประกอบของเครื่องปั่นแห้งก็จะ
ว่าถ้าไปที่
ประตูละประตูละ
ครับประตูครับ
ประตูไม่เหมือนกัน
แข็งแรง
เอาคือมันยิงประตูสุดเลยเวลาออกให้ออกไง
ไม่ครับ ก็เป็นขายครับคือภาพประกอบของเครื่องเราครับ เราจะเอาภาพจริงไหมลงครับ
หนาวเลย
เพราะว่าข้อมูลจริงครับขอโทษด้วยครับ สำหรับกลุ่มเราก็จบการนำเสนอ OPC เพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆมีอะไรจะต่อยถามไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้อง
เดี๋ยว
เอาครับ
ตรงที่เป็นลูกกลม
ครับครับครับ
มันมันหมุนยังไงครับ
พาราเนี่ยพาราเนี่ย
หมุนจิ้วๆครับ
มอเตอร์มอเตอร์
หรือหรือเอาเหล็กค้างเฉยครับมีแบริ่ง
มันมีแบริ่งครับ
ตรงไหนครับ ผมผมผมมองไม่เห็นเลยครับ
ปล่อยไปสาราเนี่ยสาราเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ว่า
มีแบริ่งครับภาษาแบริ่งนะครับ
เอาตรงนี้เราอยู่
ไม่ใช่ว่าจะเอาเหล็กโชว์ไปค้างเหล็กเลยแล้วก็ไปใช้ไปมันก็ลงได้ครับมันไม่กิ้งกิ้งตกเหล็กเลยครับ
เนี่ยข้อกระดานเนี่ยข้อกระดานสั้นเนาะสั้นเนาะ
โอ้เดี๋ยว
ครับผมผมอยากจะแนะนำในส่วนหนึ่งครับในในความคิดของผมนะครับคือ
ครับ
ส่วนของประตูเปิดปิดหรือว่าเก็บพลาสติกใช่ไหมครับเพื่อที่จะทำการปั่นนะครับ
ครับ ครับ
คือว่าประตูจะเล็กขนาดนี้ไหมครับ
มันจะยิงครับจะยิง
ประมาณนี้ครับประตูกับเครื่องครับจะประมาณนี้ไหมครับ
ครับผมก็ประมาณ
เออก็ก็งงตรงนี้ทำไมไม่ทำยาวสุดเวลาถ้าเปิดออกเวลาที่
ยาวสุดครับ
เอาเหรอ
ที่จับครับ
โอ้มือจับ
ขอโทษได้ไหม
ครับ
แล้วมีบานบานพับไหมครับประตู
ไม่ต้องสายละ
ไปไปไปครับ
ไหนครับ มันอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงนี้ครับ
ทำไมไม่เห็นครับผมไม่เห็น
ใหม่ครับ
ครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ
ครับผม ครับผมครับ
ด้านในมันจะมีใบที่เป็น
พอแล้ว
เพราะว่ามันเป็นตาข่ายที่เราน่าจะมองทะลุได้นะครับ
เออ
ที่เป็นใบ
เออ
ของ
มันเป็นสามคนเลยเนี่ย
ปวดแย่ ปวดแย่ปวดแย่
ถามหาอะไรบ้างครับไม่ใช่ถามหาอะไร
อ๋อมันมันอยู่ข้างในครับ
อันนี้เป็นผมไม่ได้เข้าไปไหน
แผ่นเหล็กเพื่อจะมีถุงพลาสติกให้กระจายตัวครับ มันอยู่ข้างในครับมันอยู่ข้างในครับ
อะไรครับคุณต้องการอะไรบ้างครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ มีปืนมีปืน
สำหรับกลุ่มเราก็ขอจบ
เดี๋ยว
อาจารย์มีอะไร
เอาปากกาไปแล้วแบบไปแล้ว
ก็ทำแยกเกิดแล้วก็ทำมาเชื่อม
ลูกศรคือว่ามีหัวน่ะ
เราก็ทำ ก็ใส่ไป
เอาอะไรไปก่อน
เอาเนี่ยก็เรียงตามลำดับเลย
ก็เป็นหัวลูกศรน่ะ
จับไว้จับไว้จับไว้ยงกัน ไป เอาเอาต่อเลยต่อเลย เอาอะไรมาก่อน
เอาหนึ่งมาก่อนครับหนึ่งแล้วก็สองเข้ามาแล้วก็สามเข้ามา
มันต้องมาสามประกอบ เออต้องเป็นที่
มามา
ประกอบ เอายุมด้วยกัน อย่างเงี้ย อะไร
ยังจำอยู่กันนะ
ก็ทำเดินทางเข้ามาตามลำดับนะครับ
อันนี้คืออะไร หนึ่งจุดสี่จุดหนึ่งหนึ่งจุดสี่จุดสองคืออะไร
ก็หนึ่งแล้วก็มันมีชิ้นที่สี่ก็หนึ่งจุดสี่แล้วก็แยกออกมาก็เป็นหนึ่งจุดสี่
อันในวงกลมผมไม่ใส่เลขอะไร เนี่ยข้างในวงกลมมันคือเลขอะไร
อ๋อเลขสถานี
แต่เกิดเลขสถานีมันมีเหรอสถานีที่หนึ่งจุดสี่จุดหนึ่ง
โอ้ยจะอธิบายก็หมดเอง
ใครทำใครทำ เออหมายความว่า
ก่อนมึงจะทำอะไรมึงศึกษาก่อน สมอง
กำลังเข้ารับเงินค่ะ เราจะไปไล่หมายเลขใหม่เข้ามา
รันรัน
ลัน
เออมันก็ผิดหมดเลยยักษ์ยุ่งไปกันเลย
กินไปแล้ว
เรา ลงมาอีกครั้งหนึ่ง
เออกินแล้วหัวลูกศรก็พวกนี้ หัวลูกศรก็พวกนี้
เราไม่มีใครกันนะ
แต่แผ่นนี้ครับไม่ครับเพื่อนเพื่อน เราก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ที่เราไปตอนที่เป็นเสียงนะคะ
เอาจ้าเอาหมูจะกินแกงให้กับหมู
อันนี้กูย้อมย้อมมึงให้เจอด้วยเนี่ยทั้งหมดแค่เลย
เดี๋ยว เดี๋ยวได้ใจใจบ่
ก็ถ้าไป เอาหยุดเนี่ย ก็หยุดไป หยุด